สุดสวยของเอ้ย สุดสวยจริงๆ สุดสวยค่ะ
เห็นขี้เกียจน้อย เอาโจ้ย ไปไหนแล้วบัดนี้ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว มั่งคั่งไปไหนแล้ว จับไม่ได้ครับ ดู ออกมา อ่ะ นะ โย่ ซูนี่ ดังจุดจุด จุด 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 หมากัดชูดุ อ่ะ ไป เอาไป แล่นเข้าป่าไป เอา มา ไหน เข้ามาไหน มีเงิน ขี้ดื้อ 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 ไป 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 ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ มากเลยครับ แม่จับหนูมาให้ลูกเล่น ลูกก็คาบเลย คาบปากเลย อ่ะ มีเงิน ตายแล้วเนาะ บัดนี้มึงคาบหนูตายแล้วเนาะ มีเงิน เอ้ย แม่หัดจับหนูบ่ โอ้ย จับหนูเก่งแท้ เอ้ย น้องมีทอง หัดจับหนูแต่เด็ก ตายแล้วมั้งกูว่านะ อ๋อ ทะลักเลย โอ้ย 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 ตายไป บ่ยอมปล่อยเลย บ่ยอมปล่อยเลย โอ้ย ตาย ตาย ตาย